สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องในชุดรอบเช้าของเรานะครับมาอีกแล้วพี่นะครับในชุดรอบเช้านี้นะครับเป็นพระที่บอกว่าใช้ว่าพระชุดใหม่ๆเลยพี่นะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบซะด้วยนะครับราคาเริ่มต้นสามร้อยบาทแบบเบาๆนะครับวันนี้นะครับทางเรานะพี่นะมีอะไรพี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับโทรเข้ามาผมได้เลยนะครับมาเดี๋ยวผมรัวให้เลยพี่นะครับในชุดรอบเช้านะวันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับรายการแรกนะครับสำหรับรายการแรกนี่นะเป็นนางพญาพี่นะพิมพ์เล็ก นางพญาพิมพ์เล็กนะพี่นะนะครับอาจจะเป็นพิมพ์สังคติป่ะ เล็กๆแบบนี้พี่เดิมแน่นอนนะครับเออเดิมแน่นอนครับพี่นะเล็กๆแบบนี้นะ เอา เอาสามร้อยนะครับเล็กๆแบบนี้เดิมแน่นอนครับพี่สามร้อยบาทนะครับเขย่าไปเลยหนึ่งทีนะครับองค์ต่อไปสำหรับองค์ต่อไปเป็นเอ่อเขาเรียกกำแพงหน้าอิฐนะครับอันนี้เป็นของกำแพงเพชรครับพี่นะครับเนื้อดินแบบนี้นะครับเนื้อดินโซนเดียวกับซุ้มกอ ต้องจัดครับพี่นะครับในราคานี้นะต้องจัดครับพี่ สามร้อยบาทนะเป็นพระที่ดูง่ายนะครับกำแพงหน้าอิฐนะนะเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนและดูง่ายนะครับอันนี้ครับพี่นะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จ ดูเนื้อดิ เห็นไหมหนึกเลย เฮ้หนึกเลย เห็นไหมหนึก ผมดูเป็นเจดีนะ โดยส่วนตัวนะพี่นะนะผมดูเป็นเจดีนะ เนี่ย เห็นไหมเนื้อพระมีความหนึกนุ่ม เห็นไหมพี่เนื้อพระมีความหนึกนุ่มนะ เอา สามร้อยนะครับเจดี นะครับแต่ด้านล่างเขียนฐานแซมนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เจดีนะนะครับดูง่ายๆพี่นะครับพระดูง่ายแล้วได้เดิมแล้วก็พระปิตานี่เป็นหลวงปู่โต นี่ครับพระปิตาหลวงปู่โตครับพี่ สวยเดิมดูง่าย นะครับหลวงปู่โตอันนี้เป็นหลังยันดวงนะครับโอ้เนื้อพระยังสวยพี่ เนี่ยอยู่ในเลี่ยมเดิมด้วยนะ สามร้อยบาท นะครับ สามร้อยบาทเราก็เหรียญ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเป็นของหลวงปู่ทวดครับพี่นะเหรียญรูปไข่นะ เห็นไหมรูปไข่หลวงปู่ทวด เอา สามร้อยบาทนะครับรูปไข่หลวงปู่ทวดนะ นะครับน่าจะเป็นรุ่นสองนะนะครับประมาณนี้พี่นะนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมอันนี้เป็นเหรียญไตรมาสนะต่อโค้ดคมกิฟเลยพี่พี่ดูโค้ดตัวนั้นนะนะครับตอกได้คมได้สวยนะครับหลวงปู่ทิมไตรมาสหนึ่งแปด นะครับหลวงปู่ทิมนะไตรมาสหนึ่งแปดนะ นี่ดูความสวยดิ สามร้อยเนี่ยสามร้อยบาทนะครับแล้วก็พระปิตาครับพี่นะอันนี้สายใต้ นะครับเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนครับพี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะหลังยันยุ่ง นี่แหละพี่นะครับโซนเนื้อทองแดงเถื่อนจะเป็นแบบนี้นะครับนะสีสัน นะครับคุณภาพพระจะออกโซนนี้เลย ทองแดงเถื่อนนะสามร้อยบาท นะครับทองแดงเถื่อนแล้วก็พระรอดนะครับโอ้โหพระรอดนี้ไม่ธรรมดานะพี่ดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อดูพิมพ์ดูอ่าดูคราบกรุ นะครับดูเนื้อดูพิมพ์ดูคราบกรุนะครับที่จับติดอย่างหนาแน่นนะ เป็นไงดูเนื้อดิ เอาเอาสามร้อยนะครับแบ่งเลยนี่นะเช้าเช้า นะครับสามร้อยบาทนะครับพระรอดบอกแล้วผมรวยให้เลยพี่นะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้วัดพับดีดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมพี่ดูเนื้อวัดพลับเนี่ย เนื้อเขาจะใสในพี่นะใสหนึกนุ่มนะวัดพลับนะดูเนื้อเนี่ยอ่าพี่ดูโซนเนื้อเขาได้นะครับเนื้อจะใสแกร่งแห้งและหนึกนุ่มนะครับสวยเดิมธรรมชาติจริงๆพี่ เอาไปสามร้อยบาทนะครับสวยแบบนี้นะพี่นะนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับพระชัยหลังช้าง นะครับพี่จ๋าพระชัยหลังช้างนี่ดูเนื้อเนี่ย นะพี่ดูเนื้ออ่าพระชัยหลังช้างนะนะครับนี่อันนี้ดูง่ายพี่นะครับหน้าไว้ใช้พุทธคุณนะครับนี่เขาเรียกผิวเดิมนะครับพระชัยหลังช้างครับพี่ราคาแบบอ่าแบ่งปันนะนะครับสามร้อยนะพระชัยหลังช้างนี่ดูง่ายนะครับดูง่ายและได้เดิมนะครับดูง่ายและได้เดิมแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นคล้ายๆของสุโขทัยนะพี่นะเป็นนางนะครับอ่าเป็นนางคล้ายๆของสุโขทัยนะพี่นะนะครับในราคาเบาๆครับพี่นะครับอันนี้แกะจะกรอบด้วยนะนะอันนี้แกะจะกรอบด้วยนะดูดิเห็นไหมรอยแกะนะครับรอยเทียนเห็นไหมแกะจะกรอบด้วยพี่นะเอาไปสามร้อยบาท นะครับพี่พี่จ๋านี่ไปสามร้อยครับพี่นะครับผมมันจะเป็นนางสุโขทัยพระดูง่ายดีนะครับพระดูง่ายแล้วได้เดิมดีพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเชียร์ราชนะครับในประมาณปีสองพันห้าร้อยนะแต่เป็นพระที่หล่อโบราณแบบค่อนข้างที่เข้าใจง่าย นะครับแต่สภาพก็อาจจะโดนใช้บ้างนะครับดูดินะเออสภาพก็อาจจะโดนใช้บ้างนะครับนี่คือพระหล่อโบราณแบบ เนี่ยเดิมๆเลย นะครับเห็นไหมพระหล่อโบราณแบบเดิมๆเลยพี่เอาสามร้อยนะเชียร์ราชอินโดจีนนะจริงๆก็น่าใช้ดีนะแล้วเออพระก็เป็นธรรมชาติดีนะพระก็เป็นธรรมชาติดีพี่นะจริงๆก็น่าใช้ดีนะนะครับแล้วก็วัดเกตนะอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่านอกพิมพ์หรือเปล่านะครับเนี่ยดูเนื้อเดี๋ยวเห็นไหมจะเป็นโซนเนื้อนะนี่คือวัดเกตนะนะจริงๆก็ถือว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างที่จะน่าศึกษาและน่าสะสมเห็นไหม นี่คือวัดเกตนะครับแล้วเนื้อด้านหลังนะพี่นะเป็นเนื้อมวลสารนะครับไม่ใช่เนื้อปูปัตเตอร์นะเนื้อมวลสารเลยเห็นเห็นเลยอ่าเนื้อมวลสารแบบเห็นเห็นเลยพี่ เอาสามร้อยนะวัดเกตนะน่าจะเป็นนอกพิมพ์พี่แล้วดูดิเห็นไหมฝุ่นละอองคราบเหือคราบคายรอยแขวนรอยใช้นะครับมันเป็นร่องรอยธรรมชาติที่น่าแขวนน่าใช้ครับพี่เนี่ยที่น่าแขวนน่าใช้ครับพี่นะครับเราไปกันต่อนะครับสำหรับเอ่อองค์ต่อไปสำหรับองค์ต่อไปนะพี่นันนะครับเป็นพระปิตา องค์นี้เลยพี่นะพระปิตาเนื้อไม่กระพัด เนี่ย พระปิตาเนื้อเมฆพัดครับพี่ เมฆพัดเอา เอาสามร้อยนะผมรัวให้เลยนะวันนี้นะผมบอกพี่ก่อนเลยนะผมรัวให้เลยนะแล้วก็องค์นี้ เนี่ย พี่ดูเนื้อพระองค์นี้เนี่ย นี่คือหลวงพ่อเงินนะนะครับเขาเรียกว่าลายมุ้ง หลวงพ่อเงิน นี่ สุดๆนะหลวงพ่อเงินนะ เห็นไหมรอยเดิมๆนะแล้วร่องรอยเดิมๆหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เอ นะ สามร้อยนะครับเออพ่อเงินพิมพ์นิยม เอ ไปสามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้พี่พระร่วง อันนี้เป็นพระร่วงของสุโขทัยพี่นะเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่าย อ่าเป็นพระที่ค่อนข้างที่เข้าใจง่ายครับพี่มีความชัดเจนนะครับในองค์พระนะครับหลังรางปืนชัดเจนมาก เนี่ยหลังเป็นร่องรางปืนชัดเจนมาก นะครับต้องจัดในราคาที่แบบเบาๆนะนะจัดในราคาที่แบบเบาๆนะพระร่วงนะสามร้อย หลังรางปืนนะครับอยู่ในกรอบด้วย นะครับหลังรางปืนนะพี่นะอยู่ในกรอบด้วยเอาราคาเบาๆก็พี่นะครับแล้วก็องค์ต่อไป นี่เลยพี่สำหรับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมพี่รุ่นฟ้าผ่านะ นะครับหลวงพ่อพรหมรุ่นฟ้าผ่า จริงๆพระเขามีมาตรฐานนะพี่เขามีความชัดเจนนะครับพระเขามีความเป็นมาตรฐานและมีความชัดเจน รุ่น ฟ้าผ่า หมึกเดิม สามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับผมรัวเลย นะครับเออผมรัวเลยพี่แล้วก็มีสังกระจาย อันนี้จริงๆก็เป็นสังกระจายนะพี่นะครับสังกระจายวัดสุทัศน์ครับพี่นะครับอ่าสังกระจายวัดสุทัศน์ ทุกๆอย่างครับพี่นะเดิมทุกๆอย่างนี่สังกระจายวัดสุทัศน์นะถ้าท่านใดอยากได้ไว้ใช้พุทธคุณนะพี่นะจัดได้นะ เบาๆพี่ สามร้อยบาทนะครับอ่าสามร้อยบาทเราก็เหรียญสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อสดครับพี่ เนี่ยพระมงคลเทพมุนีนะเหรียญหลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยพี่นะครับพ่อสดเอาสามร้อย นะพ่อสดวัดปากน้ำนะ กิฟเลยพี่ สามร้อยบาทนะครับพ่อสดวัดปากน้ำเราก็องค์นี้คุณแผนหน้าค่ายนะหลวงพ่อโหน่งนะคุณแผนหน้าค่ายเลยจัดว่าเด็ดดินะครับเนื้อแบบนี้เนื้อค่อนข้างที่จะเข้าตากรรมการเลยพี่นะครับนี่มันเอ่อนอกเหนือจากโซนนี้มันจะไม่ใช่แล้วนะครับนะออกจะนวลๆอ่าออกจะแบบเห็นไหมดูดินี่คือเนื้อโซนหลวงพ่อโหน่งครับพี่ เอา สามร้อยบาทนะครับนี่เนื้อโซนหลวงพ่อโหน่งนะ แล้วก็องค์นี้พี่นะขึ้นพายเงินนะ องค์นี้จะเป็นออกวัดคลองขอมนะขึ้นพายเงินเลยพี่ ในวัดคลองขอมนะขึ้นพายเงินเลยนะ ขึ้นพายเงินเอา โอ้นี่สุดๆพี่เนี่ย เอาไปสามร้อยนะครับของขอมนะครับเออของขอมสามร้อยบาทนะครับปู่ทวดครับพี่นะครับเนื้อเหลืองหล่อวัดนะร่องรอยธรรมชาติเห็นไหมนี่หล่อวัดจริงๆครับพี่เนื้อเหลืองนะดูคราบน้ำทองดิแล้วถ้าพี่ๆยังไม่เชื่อพี่ลองดูคราบน้ำทองดิน้ำทองเขาเดิมจริงนะครับน้ำทองเดิมน้ำทองธรรมชาติ พี่ๆจะเข้าใจในหลักการเลยพี่ว่าคราบน้ำทองเดิมๆเป็นแบบไหนนะครับนี่คือเนื้อเหลืองหล่อวัด สามร้อยบาทนะครับเนื้อเหลืองหล่อวัด เอาไปอีกสามร้อยนะครับวัดเกตครับพี่นะครับอันนี้เป็นหกชั้นครับพี่นะครับหกชั้นเนื้อสวยมาก นะครับพี่พี่จ๋าหกชั้นเนื้อสวยมากครับพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นอกนะช่วงร่องนะพี่นะช่วงฐานเนื้อมวลสารนะครับที่เราสังเกตได้เห็นนะครับและด้านหลัง สุดจริงๆนะครับเออสุดจริงๆ เอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็หลวงพ่อยอดนะครับพ่อยอดมันหนองปลาหมอกพี่นะหล่อโบราณคล้ายๆหลวงพ่อเงินบางคลานเลยพี่แนวร่องรอยการหล่อโบราณนะคล้ายๆหลวงพ่อเงินบางคลานเลยพี่ดูง่ายและชัดเจนมาก สามร้อยบาทนะครับพ่อยอดนะพี่นะนะราคาสามร้อยนี่ซื้อไม่ได้แน่นอนพี่นะครับการหล่อโบราณเป็นการหล่อที่แท้จริงเลยล่ะนะครับเอาสามร้อยบาทนะครับถือว่าเป็นราคาแบ่งปันกันนะครับแล้วก็ องค์นี้วัดระฆังเนื้อตุ๊บตับเลยพี่นะวัดระฆังนะเนื้อโซนแบบเนื้อตุ๊บตับอ่ะนะครับดูง่ายๆเลยพี่แนวเออเนื้อโซนนี้นะ เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเนื้อโซนนี้ครับพี่นะสามห้าศูนย์นะครับเห็นไหมยังไม่ขยับไปขนาดไหนเลยพี่นะครับก็ราคาแบ่งปันกันในวันนี้เลยนะ เนี่ยเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับโหทั้งหนึบหนับตุ๊บตับเลยพี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังด้วยนะครับพี่จ๋าเดี๋ยวผมใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้ให้สามร้อยห้าสิบบาทเพราะว่าถ้าพี่เนี่ยได้ที่ปิดวัดระฆังสามร้อยห้าสิบจะได้รู้เลยว่าเป็นองค์นี้นะครับอ่าราคาไม่ผิดพลาดแน่นอนสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เขียนติดไปเลยนะครับกันลืมอ่ากันลืมครับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้ นี่องค์นี้เนื้อเนี่ยเนื้อแท้ดูง่ายไหมนะครับหลวงพ่อโบยอ่ะอ่านี่ดูดิงบน้ำอ้อยหลวงพ่อโบยพี่พ่อโบยวัดมะนาวนะ นะของเราสร้างความชัดเจนให้อยู่แล้วดูดิ พ่อโบยเอาห้าร้อยนะครับหาซื้อไม่ได้แน่นอนพี่พระดูง่ายๆเลยนะเอาห้าร้อยบาทนะครับพ่อโบยแล้วก็เหรียญเต่านะครับเหรียญเต่านี่หลายๆท่าน ถามหานะสำหรับเหรียญเต่านะ นะครับอ่าสำหรับเหรียญเต่านะหลายๆท่านถามหาก็พี่นะเป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญของราชบุรีไหม เก่าจริงนะครับแล้วดูดิผมไม่ได้ไปแกะออกด้วยเจ้าของเดิมเรียกมาแบบนี้เลยนะ นะครับพี่พี่จ๋าเจ้าของเดิมเรียกมาแบบนี้เลยนับเป็นเหรียญเต่าเอาสามร้อยนะครับเอาเหรียญเต่านะนะครับเหรียญเต่าที่เก่าแก่นะครับอ่าเหรียญเต่าที่เก่าแก่เอาไปสามร้อยบาทนะครับ ตะกรุดครับพี่นะครับเป็นตะกรุดก้นแมงสาบนะครับดูรักที่แห้งดูความเก่าดูคราบทองที่ซึมลึกลงไปในเนื้อรักนะครับอย่างชัดเจน นะครับที่ซึมลงไปในเนื้อรักอย่างชัดเจนครับพี่ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยนะเก่ามากๆถึงมากที่สุดครับพี่นะครับรักแห้งๆแบบเนี้ย เอา เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นหลวงพ่อโบยนะครับพ่อโบยนี่ก็สุดยอดจริงครับพี่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม่ว่าจะเป็นพิมพ์นี่เป็นพระที่ดูง่ายนะถ้าใครค่อนข้างที่จะเข้าใจเอ่อพระหล่อโบราณนะครับสำหรับขุนแผนหลังโค้งจากหลวงพ่อโบยนะรู้ทันทีนะผมว่าพี่ๆน่าจะพอมองออกมันไม่ใช่พระสนามนะครับไม่ใช่พระทำเทียมเลียนแบบนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นพิมพ์เป็นทรง เห็นไหม เอาห้าร้อยนะครับนี่เพิ่งขยับมาเองนะนะครับอ่านี่เพิ่งขยับมาเองนะพี่นันนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้ก็ถือว่าสุดครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับนี่คือเหรียญกงจักรสายเหนียวนะพี่นะนะครับใครๆต่างรู้ดีนะครับถึงพุทธคุณของท่านนะครับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับนี่เหนียวแน่นอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับประจักษ์แก่สายตานะครับมานักต่อนักแล้วสำหรับเหรียญ กงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับพี่ผิวพรรณเดิมธรรมชาติแน่นอนนะพี่นะเหรียญจะเป็นแอ่งทองกระทะด้านหลังนะครับ โอ้โหผิวแบบเดิมๆเอาห้าร้อยพี่พ่อแช่มหายากนะนะครับหายากนะพี่นะนะครับแล้วก็นี่นี่ก็หายากครับพี่นะรูปหลวงพ่อสวงวัดชีปากขาวอ่ะเป็นรูปสิงคู่แทบจะนับบานได้เลยพี่นะครับมันไม่ค่อยออกสู่สายตาประชาชนสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากโดนเก็บหมดนะครับอันนี้เขาเก็บไว้พี่ดูดิเขาเอากระดาษพันไว้กันความชื้นกันเลยนะดูดิหลังสิงครับพี่รูปแท้นะครับหลวงพ่อสวง ไปพิมพ์ดูได้พี่นะครับแทบจะนับบานได้เลยและหายากมากๆนะครับสำหรับรูปหลวงพ่อสวงครับพี่สิงห์บุรีวัดชีปะขาว ตัวจริงครับพี่ เอาเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทนะครับแล้วก็พระลีลาโซนเนื้อแบบนี้คือโซนเนื้อพระแท้อยู่แล้วใครๆต่างก็รู้ดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบพระเนื้อดินนะครับน่าจะพอมองออกนะครับอันนี้มันมันไม่ได้ลึกลับนะครับไม่ได้ว่าพระไม่ได้โดนใช้ไม่ได้โดนอะไรเลยนะครับพระก็เป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินนะครับผิวพรรณมวลสารทุกๆอย่างครับพี่นะมันลงตัวนะครับเออเนี่ยแม่ลงตัวดูความผิวนะครับดูความผิวพระพวกนี้ไม่กระด้างนะครับยังไงไม่กระด้างพระจะไม่หนาด้วยนะครับแล้วพื้นผิวก็จะเป็นออกนอนโซนแนวนี้นะครับผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นของกำแพงเพชรหรือสุโขทัยนะครับที่ไหนก็ได้พี่ขอให้พระแท้ นะที่ไหนก็ได้นะพี่นะขอให้พระแท้เอาห้าร้อยนะครับต่อหน้าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ซื้อมาเกินด้วย แต่โปรโมชั่นยังไม่มีรอบเช้านะครับโปรโมชั่น อ่าแล้วก็องค์นี้ครับพี่อันนี้จะเป็นพระปิตาหลวงพ่อเนียมนะครับพระโซนนี้จะเนื้อเนื้อจะสวยหน่อยอ่าออกโซนเนื้อตะกั่วไหมตะกั่วพ่อเนียมครับพี่ ตะกั่วพ่อเนียมแบบเขาได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะดูดิตะกั่วหลวงพ่อเนียมนะครับ เอา เอาห้าร้อยอันนี้สวยเลยพ่อเนียมวัดน้อยนะครับน่าใช้นะครับน่าใช้แล้วก็มีหน้านกฮูกนะครับนี่คืออาจารย์แจ๊ะนะครับสองสี่เจ็ดสองไหม นะครับหน้านกฮูกใหญ่นะพิมพ์ใหญ่นะดูดิอันนี้กระทะดูง่ายเห็นไหมเนี่ยอาจารย์แจ๊ะนะครับดูรอยเนี่ยถ้าพี่ไม่เชื่อว่าดูง่ายจริงไหมรอยแทงตะไบด้านข้าง เห็นไหมกลมกลืนลงไปในเนื้อพระนะครับเออกลมกลืนลงไปเนื้อพระพลิกก้นมาชัดเจนเลยจบเลยนี่เป็นไงดูก้นเลย ง่ายจัด เอาเก้าร้อยพี่ นะครับพี่พี่จ๋าแขวนแบบนี้นะพี่นะนับร้อยเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับพุทธคุณได้แน่นอนนะครับโอ้โหพี่ช้าชัดเจนสุดๆเก้าร้อยบาทนะครับเราก็องค์นี้ จริงๆองค์นี้เป็นเป็นพระคง นะครับอ่าองค์นี้นะเป็นพระคง ซึ่งดูดูจากอ่ารอยซ่อมโบราณมาแล้วนะครับต้องดีแน่นอนนะครับไม่ดีไม่ซ่อมนะครับไม่ดีไม่ซ่อมแน่นอนครับพี่สำหรับพระคงกูเก่าองค์นี้นะเอาสามร้อยนะครับมีรอยซ่อมโบราณมาเห็นไหมซ่อมเก่านะครับเขาเรียกซ่อมเก่าคือพระมันอาจจะแบบว่าแตกแบบปริออกนะไม่ได้แตกหักครึ่งนะแตกแบบปริผ่าขึ้นไปด้านบนเห็นไหม เจ้าของเขาเลยหยอดกาวเก็บไว้นะครับเอาสามร้อย สามร้อยแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระปิตานะครับโซนน่าจะเป็นทางโซนของหลวงปู่จีนนะครับโซนของหลวงปู่จีนครับพี่ หลังนี่ย่นเป็นหนังช้างเลยนะดูดิ โอ้โหพี่การเซ็ตตัวไหม เอา เอาสามร้อยนะครับหลังนี่ย่นเป็นหนังช้างเลยพระเปิดโลกกู่เตาทุเรียงสุโขทัยองค์นี้ดูง่ายครับพี่เป็นเนื้อดินเผานะนะครับองค์นี้ดูง่ายครับพี่นะครับกู่เตาทุเรียงนะครับใช่ไหมเนี่ยเป็นพระคล้ายๆพระเปิดโลกแต่ไม่ใช่นะพี่นะนะเป็นพระคล้ายๆพระล่วงอ่ะนะครับรูปทรงเขาจะเป็นแบบนี้เลยพี่นะกู่เตาทุเรียงสุโขทัยนะครับพี่ๆที่ชื่นชอบหรือกำลังเก็บสะสมน่าจะพอมองออก นะครับชัดเจนพออ่าองค์นี้เขาชัดเจนพอพี่นะพี่ๆน่าจะพอมองออกนะครับมันไม่ใช่พระทั่วๆไปนะครับไม่สเปะสปะแน่นอน เอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมในพี่นามลงรักปิดทอง นะครับพี่จ๋าลงรักปิดทองนะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะมีคราบทองเดิมนะร่องรอยอ่าด้านล่างก็จะเป็นร่องรอยที่แบบว่าเขาเรียกอะไรรักนะพี่นะรักที่ปกคลุมอยู่รักเก่ารักแห้งนะครับความแห้งของรักพี่พอจะพอมองออกนะครับนะความเก่าของรักนะพี่นะนะพี่พี่ได้จะพอมองออกเอาสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเอ่อคุดนะครับคือรักดำนะครับคุดเนื้อดินรักดำนะครับรักดำแน่นอนครับพี่สำหรับองค์นี้นะ เห็นไหมรักดำๆเลยพี่นะครับแล้วก็เอ่อมวลสารนะครับนะที่เป็นก้อนๆนะครับซึ่งอยู่ในในเนื้อพระนะครับนะมวลสารเห็นไหมนะที่อุดอยู่และด้านหลังก็พี่นะจะเป็นร่องรอยลายนิ้วมือนี่คือความชัดเจนนะพี่นะนะความชัดเจนและความเป็นธรรมชาติในพี่นะเอาไปสามร้อยบาทนะครับนี่คือเอ่อพ่อพ่อปานนะพี่นะนะพ่อปานแล้วก็องค์ต่อไปนะองค์ต่อไปจะเป็นเอ่อพ่อคล้ายนะพี่นะนะหล่อเล็กอันนี้หล่อเล็กกับพี่หล่อโบราณนะพ่อคล้ายนะพี่นะหล่อเล็กหล่อโบราณเดิมๆนะครับร่องรอยตะไบเห็นไหมนี่ร่องรอยตะไบไหมนะครับหล่อโบราณที่พี่พ่อคล้ายนะเอาเอาสามร้อยบาทนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อคล้ายนะพี่นะจัดไปที่พี่สามร้อยบาทนะครับพี่พี่จ๋าราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับพี่พี่ครับราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเอ่อหลวงพ่อพรหมหลังเข็มกัดนะครับเนื้อสวยก็พี่เนื้อออกเป็นสาระคังนะนะครับเนื้อสวยๆออกเป็นสาระคังเลยพี่หลังเข็มกัดเดิมๆนะครับอ่าหลังเข็มกัดเดิมๆเอาเอาห้าร้อยบาทนะครับหลังเข็มกัดเดิมแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อแช่มในพี่นะพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตกับพี่ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ ในครับพี่พี่จ๋าไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์กับพี่หลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะนะเหรียญดูง่ายกับพี่เหรียญใช้เหรียญช้ำนะครับเหรียญใช้เหรียญช้ำเหรียญดูง่ายนะครับนะครับเหรียญดูง่ายเลยพี่นะครับองค์นี้นะพี่นะนะพ่อแช่มวัดฉลองนะครับพี่พี่จ๋าพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะ เห็นไหมเนี่ยหลวงพ่อแช่มนะพี่นะวัดฉลองภูเก็ตนะครับเอาแบบราคาเบาๆนะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับเหรียญดูง่ายพี่เหรียญน่าใช้น่าคือเหรียญน่าแขวนน่าใช้อ่ะนะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อว่านเก้าสิบเจ็ดนะครับพี่พี่จ๋าเนื้อว่านเก้าสิบเจ็ดดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงนะครับน่าจะเป็นพิมพ์บีนะนะครับพี่ดูได้เลยเนี่ยนี่คือหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสอง สี่เก้าเจ็ดนะครับเนื้อว่านที่ตามหานะครับต้องใช้คำนี้พี่นะนะครับเนื้อว่านที่ตามหานะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นทรงเป็นมวลสารนะผิวพรรณและธรรมชาตินะครับองค์นี้เอาเอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดนะเอาไปห้าร้อยบาทเราก็ตะกรุดกับพี่นะครับเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิม นะครับพี่พี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมเป็นตะกรุดอันนี้คือแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่นะครับดูดิเชือกแขวนยังอยู่เลยนะครับนะแขวนให้ลูกเด็กเล็กแดงได้เลยพี่นะครับสำหรับดอกนี้นะนะครับพี่พี่จ๋าแขวนให้ลูกเด็กเล็กแดงได้เลยนะครับอย่างสบายอกสบายใจนะครับมีสามดอกนะครับนี่คือตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะนะครับพี่พี่อ่านี่คือตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่ดูเนี่ยนะครับดูเขาไปใช้ไว้แขวนเนี่ยนะครับมือเดิมๆเลยพี่เนี่ยหน้าแขวนหน้าใช้นะพี่นะดูลูกอ่าดูการพับดูเนื้อโลหะอันนี้แท้ดูง่ายนะพี่นะเออนี่แท้ดูง่ายเอาห้าร้อยบาทนะครับตะกรุดหลวงพ่อเดิมห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทเราก็ทรงพลใหญ่ครับพี่นะครับเป็นพระเนื้อดินลงรักปิดทองไว้ด้านในนะครับพี่จ๋าลงรักปิดทองไว้ด้านในนะครับซึ่งดูกรอบก็น่าจะรู้พี่ถึงอายุนะครับถึงอายุนะพี่นะนับทรงพลใหญ่พี่นะอาจจะเป็นบ้านกลางนะครับทรงพลใหญ่บ้านกลางเนื้อสวยสวยพี่นะครับสำหรับองค์นี้เอาไปสามร้อยบาทนะครับมีคราบรักในพี่นะลงรักปิดทองไว้ นะครับมีร่องรอยคราบรักและร่องรอยการปิดทองไว้เอาไปสามร้อยบาทนะครับเราก็องค์นี้พี่สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์สังคติในพี่นะนะบางหุ่นพรมโอ้โหคราบกรุชัดเจนสุดๆจ้ะพี่นะครับพิมพ์สังคติไม่มีหูแล้วดูคราบกรุแล้วกันนะครับคราบกรุเขาจับแน่นนะครับไม่ใช่คราบกรุแบบไปโรยลาวมานะนะครับคราบกรุเขาจะแน่นนะพี่นะดูคราบกรุด้านข้าง นะครับความสวยความงดงามนะครับพระแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะพระแบบนี้นานๆจะเจอสักองค์หนึ่งนะพี่นะนะในราคาเบาๆช่วงโปรโมชั่นในรอบเช้านี้ของเรานะครับเอาไปสามร้อยนะครับอันนี้สังกติไม่มีหูนะสามร้อยบาทนะครับเราก็องค์นี้พี่นะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดของเรานะพี่นะจะเป็นมีดนะครับพี่ดูมีดแล้วกันนี่มีดรอยจานแบบดั้งเดิมไปนะนะครับนี่คือมีดรอยจานแบบดั้งเดิมนะครับดูด้วยโอ้โหพี่สุดๆนะดูนี่เห็นไหมเนี่ยร่องรอยในการจานเห็นไหมนะครับการจานอักขระนะเห็นไหมพี่เห็นไหมร่องรอยในการจานและการจานอักขระนะพี่นะที่ล้อมรอบนะไม่ว่าจะเป็นฝักไม่ว่าจะเป็นด้ามนะครับอันนี้สวยๆเลยผมแก้วจะกรอบเลยนะพี่ดูข้าเผื่อข้าใครดิยังเกาะติดอยู่เลยนะครับผมแก้วจะกรอบนะครับมีดไม่ค่อยได้ชักพี่สนิมอาจจะมีการเกาะติดที่ใบนะครับอ่าเห็นไหมสนิมอาจจะมีการเกาะติดที่ใบกับพี่นะเพราะเดิมดูง่ายๆเลยพี่นะครับนี่ดูดิดูผิวพรรณดูธรรมชาตินะครับเอาเก้าร้อยบาทนะครับอ่าเก้าร้อยบาทนะพี่นะนะครับ มาตอบนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับเป็นช่วงโปรโมชั่นนะพี่นะในชุดรอบเช้าครับพี่นะพระเหมาได้ในรอบเช้ามาเลยพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นสมดงสมเด็จไม่ได้คัดนะเดี๋ยวดูหน้าพระเนี่ยนะพระไม่ได้คัดพี่นะครับเดี๋ยวผมเล่นให้เลยนะครับยกให้หมดเลยให้ถุงนึงเลยพี่นะครับเพราะว่าเป็นโปรโมชั่นแล้วกันพี่นะครับอ่าเป็นโปรโมชั่นพี่สมเด็จเอยอะไรเอยเต็มเลยพี่ในเนี้ยนะ นะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยบทบางกระทิงนะรูปหล่อพ่อเงินนะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะอันนี้อาจจะออกวัดเอ่อบางคานท้ายน้ำนะครับอ่าก็จะมีนี่พระผงนะครับ อันนี้จะเป็นเอ่อพิมพ์ป่าลีไลป่ะเนี่ยนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ พระกิ่งนะครับพระกิ่งหลวงพ่อคูณนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็มีพระลีลานี่นะครับ พระลีลา ในอันนี้บางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมแล้วก็รูปภาพนะครับหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อจ้อยนะครับตะกรุดสามกษัตริย์เนี่ยมาผมไม่ได้คัดออกนะครับพระมาเดิมๆพระมาแบบไหนให้แบบนั้นนะครับแล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับไม่ใช่พระย่อยนะนะครับพี่ๆเหรอไม่ใช่พระย่อยนะนะครับแล้วก็จะมีเอ่อประหลัดขิกนะครับมีประหลัดขิกโอ้มีหลากหลายนะผมบอกคำเดียวเลยปู่ทวดบัวรอบก็มีนี่ดูความเก่านะครับอ่าถุงนี้นะครับนะถุงนี้ให้ทั้งถุงเลยนะโปรโมชั่นช่วงเช้านะครับใครอยากได้ไปอ่าเขาเรียกอะไรชุดชุดทำกินนะครับอ่าชุดทำกินนะเอาไปหกร้อยบาทนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ